เดี๋ยวงวดหน้าไปทางเทพสถิตจะได้กินทุเรียนด้วย
ใครสวัสดีครับใครนำ
โรงเรียนมาพอเขาจ้างมา พอจ้างเลย พอช่างเลย ไหนพัสดุมานำเสนอ เป็นช่างเหรอ
ไม่
อ๋อสวัสดีครับ โครงการงบปีไหน
ครับปีนี้ งบกลาง โชคชัย
เสร็จเมื่อปีที่แล้ว จากตรงไหนถึงตรงไหน ระยะทางเท่าไหร่
2,300
2,300
เป็นชั้นพารากอย แล้วก็ผิวแอสฟัลติก
อะไรนะ
ชั้นพารากอยติด
อืม
การไหลมาที่โชคชัย รับความช่วยเหลือจากพวก ชาวบ้าน ป่า
ให้ชาวบ้าน ผู้ใหญ่ บ้าน
พื้นที่ส่วนนี้เป็น เขต ระหว่าง แก้งคอภูเขียว ส่วนหนึ่งมันเป็นหมู่บ้านของ พื้นที่ของแก้งคอตำบลอินทา ธรรมชาติ ครั้งหนึ่ง
ธันวาครั้งหนึ่งก็แสดงว่ามีนา
แล้วก็กุมภา ครับ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
ธันวา
พฤศจิกาธันวา ก็8-9 เดือน
กุมภา
ก็เริ่ม เจอครั้งแรกแล้ว
ครับเก็บเกี่ยวเนี่ยครับผลอ้อยนี่แหละครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
อ้อยต้องยอมรับว่ามีแต่เท่าไหร่50 ตัน
ครับ
สเปคถนนเรา
อ๋อ
มีแต่50 ตันขึ้นครับมันก็เลย
ไอ
เป็นบางจุด
ตอนที่กำหนดสเปคอะกำหนดรูปแบบกำหนด อะไรพวกเนี้ย
ใช่20 เลย
ใครกำหนดฮะ
เขาก็มีแบบมีตัวเลขมากับของเขา
เออ
แต่พวกไอ้ คุณสมบัติพวกคุณภาพอะไรต่างๆให้เทียบกับ ทางหลวง แบบมาตรฐานทางหลวงตัวเนี้ย
อืม อืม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 
ก็เลยไปขอ ความอนุเคราะห์จากทางหลวง โคราชที่10ให้เขาออกแบบในส่วนนี้ให้
ไม่ปกติเนี่ย หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ย พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดหลักการค้ำประกันอ่ะมันก็คือมันไม่น่าจะพังในช่วงประกัน
ครับ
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 ถูกไหมมันก็เลยเป็นหลักค้ำประกันว่า ถ้าเกิดเสียเนี่ย
เสียต้องมาซ่อม
ในเวลาอัน
2 ปีเลย
2 ปีเนี่ย ก็จะมาทำให้บริษัทต้องมาทำให้เพราะเป็นการรับประกัน
ครับครับ ครับ ครับ
ก็แสดงว่า ในช่วง2 ปีมันไม่น่าจะเกิด ถูกไหม
ครับ
ทีนี้บอกกี่ตันกี่ตันอะไรแบบเนี้ย
อืม
อันนี้มันเป็นเขตพื้นที่
คือแบบมาเราก็ไม่ได้ดูใช่ไหม
ครับ
มันกำหนดมาจากส่วนกลางเหรอ
ก็ ครับครับใช้แบบมาครับตัวนั้น
อ๋อ
ครับ
ไอ้แบบนั้นก็รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ก็
<laughs> แต่20แต่
ประมาณ21 ตันเรา
21 ตัน
21 ตัน
ต้องจะเสียหายมากกว่านี้
ครับ
เดี๋ยวนะยังไม่เคยเข้ามาเลย
มันมีอยู่สายอื่นที่เขา
10 จุดนี่สะสมมากี่ปีแล้ว
เคยเข้า
ก็
ปีหนึ่ง
ธันวาครับเพราะว่าตอน
ธันวา
รถอ้อยยังไม่วิ่งเพราะรถอ้อยจะเริ่มวิ่งธันวา ที่ฤดูกาลนี้นะครับ ธันวารถอ้อย
พบจุดแรก
ครับ
สะสมมาอีกประมาณ6-7 เดือนเป็น10 แล้ว
ครับ ครับ
ยังไม่เคยเข้ามาเลย
ยังครับ เขาจะเข้ามา
ก็ยังไม่นัดวันว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่
ไม่ได้นัดวันแต่เราเร่งรัดตลอด เพราะว่าบริษัทที่รับทำให้เขาเนี่ยมันอยู่ในเขตพื้นที่ ภูเขียวเกษตรแถวนี้แหละ
มีซับต่อย
ครับต่อ เขาจะวิ่งเข้ามา ซับให้มาทำให้
แต่เร่งรัดตลอดนี่โทรศัพท์ไม่ได้
ครับ
ท่านนายก
ครับครับ ก็เดี๋ยว
ถ้าเลย3 ครั้งท่านก็ใช้งบที่เงินประกันล่อเลย
ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ เดือนมิถุนาต้องให้มันเสร็จนะครับ
แล้วได้ประเมินไหมว่าไอ้10 จุดเนี้ย เป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
10 จุด 10 จุด
ได้สำรวจความเสียหายไหม
ไม่ได้ประเมินเป็นตัวอันนั้นไว้ครับ แต่ก็เราก็อธิบายว่า บริเวณแนวร่องล้อ ความกว้างความยาวพื้นที่
ไอ้อันนี้ กี่เปอร์เซ็นต์นะ5%มั้ย
ประกันสัญญามัน5 หรือ 10%
ได้4หรือ
ประมาณ 490,000 ครับ
490,000
490,000ไม่พอ
ถามไปยังถามนายกยัง
ตอนนี้
ผู้รับเหมา
ก็เราส่งหนังสือครับ
กำลัง
ส่งแล้วครับเขา
ส่งแล้วครับ
ส่งแล้วหนังสือ
ตอบแล้วครับ
คือตอนนี้ส่ง
ส่งแล้วก็ตอบรับแล้ว
เขาตอบแล้วครับ
กำหนดกี่วันครับ
คือส่งอ่ะคือมันเป็นอย่างนี้ครับคือส่งไปเนี่ยนะครับ ระยะเวลาเนี่ยตอนนี้จากจุดหนึ่งเนี่ยตอนนี้เพิ่มจุดที่มันสึกเนี่ย ประมาณร่วม10 จุด แต่ส่งหนังสือไปเดือนเมษา เขาก็มีหนังสือตอบครับ ผมก็เลย เสนอแนะบอกว่าส่งไปอีก
ครับ
แล้วก็ส่งไปอีก ห้ามโทรศัพท์คุย
ก็เดี๋ยว
เพราะว่าโทรศัพท์คุยเนี่ย
ก็
มันไม่ใช่
เดือนหน้าคงเสร็จครับเดือนหน้าเดี๋ยวตามเดือนหน้ามิถุนาจะต้อง
อ้างอิงไม่ได้
เพราะเรากำชับว่าภายใน15
ให้มันเสร็จ
วัน
ครับ
คุณต้องเข้ามาดำเนินการให้เรา เพราะว่ามันก็มีข้อ
ถ้างั้นก็ส่งหนังสืออีก
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวโทรคุยอีกครั้งหนึ่งเลย
มันมีข้อกำหนด
แล้วทีนี้พอมันกำหนดกรอบ
ครับ
ครบ
อยู่หนองแวง หนองแวงครับหนองแวง
นี่หน่อยนะครับ
ครบไหมครับไป
มาต่อครั้งอ๋อ
แล้วผมมาตั้งแต่มันเห็นแล้วก้อนน้ำมันแตก ตอนนี้รถ ใส่ ผมบอกว่าอันกับรถแบบนี้มันเป็นรถแข็ง ถ้าใส่น้ำเยอะเดี๋ยวรถมันจะลื่น มันเก็บไม่ได้แล้วไงปุ๊บมันแป๊บเดียวก็ใส่ยาง ผมทำเยอะแถวนั้นประจำ
แล้วตอนเขามาทำเรามาดูป่ะ
โอ้ผมเลยอยู่ใกล้กันนะครับมันมีกับเขาครับมันมีกับเขากับของ
อ๋อมาดูอยู่ อ๋อ
กับเขาให้
ไปเรียนกับเขาด้วย
ครับ
ตารางเมตรประมาณ800ยัง800ครับประมาณ
หมายความว่าเราก็ กำหนดเขตเสร็จปุ๊บก็วัดเลย แต่เขาเข้า แต่นายกมั่นใจว่าเขาเข้าใช่ไหม ให้เขาทำภายในมิถุนา เดือนหน้ามิถุนาเดือนหนึ่ง เดี๋ยวพอฝนมาก็เอาอีกแล้ว
เบอร์ผมคือเบอร์ไลน์ โอ้เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวคุยกันกับ นี่ก็หน่อยได้ไหม หน่อยนะ โอเคครับ